คุณชาย
วันนี้เราจะไปไหนกัน
ถูกงานนะคุณชายเนี่ย
เราจะไปค้อวัง
เดินทางกันต่อครับผม R15 ครับผม ตอนนี้ก็ถึงเป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับ ฮอนครับฮอน ซื้ออะไรครับผมซื้อไก่ครับ โอ้โหนี่ไก่อะไรครับใหญ่ขนาดนี้ครับ ไก่งวงครับ โอ้โหไก่งวงครับวันนี้ เราจะไปไหนต่อครับ กลับบ้าน ค้อวังใช่ไหมครับ ตอนนี้เรามาถึงอำเภอค้อวังแล้วนะครับผม ตอนนี้เข้าเขตค้อวังแล้วนะครับผม ครับถึงยังครับค้อวังถึงยังครับเขตค้อวังครับ เราจะไปบ้านเพื่อนของเราครับบ้านศิริพัฒนาครับรอรถตลอดเลยครับ อ้าวชิบหายครับ ตอนนี้ไม่เห็นเพื่อนสักคนครับ ตอนนี้เหมือนกับเราอยู่ในป่ายูคาครับ ตอนนี้เพื่อนๆหายหมดครับ เหลือคันเดียวครับ ตอนนี้ อยู่ในป่าครับ เฮ้ยเราต้องกลับไปว่ะ ตอนนี้เดินทางกลับทางเดิมครับเมื่อกี้เหมือนเห็นบ้านคนแต่เราเลี้ยวผิดที่หรือเปล่าครับตามเพื่อนไม่ทัน บ้านมันลึกครับบ้านลึกครับ นี่นะครับธรรมชาติครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ สวยงามครับ อีสานบ้านเราครับ นี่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  เจอเลยครับเจอเลยครับเจอเลยครับ เราเลี้ยวกลับไปนะครับเจอเลยนะครับเมื่อกี้เราเลี้ยวไปทางนี้นะครับที่จริงเราตรงมานะครับโอ้โห ดูครับผมธรรมชาติล้วนๆครับ ไปผิดทางครับผมโน่นครับไปป่าอยู่กลางครับ โอ้ธรรมชาติจริงๆครับ ดูครับดูครับ เมื่อกี้ไปผิดทางครับไปป่าอยู่คาเลยครับ ตามไม่ทันครับ ตอนนี้ก็ถึงเพื่อนถึงบ้านเพื่อนนะครับ ยโสธรค้อวัง มาถึงครับ เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ผมลงทางไปนู่นครับป่าอยู่คาครับผม นี่แหละครับธรรมชาติครับ ธรรมชาติจริงๆครับมีไก่ด้วยครับ เมื่อกี้นู่นครับตรงข้ามป่านู่นครับเราไปผิดทาง ทำอะไรกินกันครับวันนี้ ทำอะไรกินครับ นี่ครับเจ้าของบ้านครับ ใส่จุครับใส่จุ โอ้โหนี่มันไก่งวงนี่ครับ วันนี้เราเชฟครับวันนี้เราทำเมนูอะไรบ้างครับ
หน้าไก่ครับ ก็หน้าไก่ครับผมโอ้
ตอนนี้ทำเมนูอะไรครับเชฟ
ไก่ย่างวิเชียรบุรีเฮ้ย
เฮ้ย
ไปได้ไปแก้ไป
โอ
ย่าง้ของหวานครับ
สุดยอดครับบรรยากาศได้ด้วยครับ คนดังครับคนดังนี่ครับคนดังของจริงครับ ดังไฟครับดังไฟ ดูบรรยากาศรอบๆครับ ผัดไก่ครับผัดไก่ครับ ย่างเนื้อครับย่างเนื้อ โอ้ บรรยากาศครับยอด อาหารพร้อมแล้วครับกินข้าวนะครับผม เดินทางกลับแล้วนะครับผมตอนนี้เดินทางกลับแล้วตอนนี้เดินทางกลับไปศรีเกษแล้วนะครับผม เดินทางกลับศรีเกษครับผม ออกมาจากป่าในดงเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราก็เดินทางกันมาถึงหอพักเรียบร้อยนะครับปลอดภัยทุกท่านครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับทริปนี้กินข้าวไปแหละขอบคุณครับผม